บางครั้งในชีวิตของเรา ความโกรธก็เหมือนเปลวไฟที่เผาไหม้จิตใจอยู่ตลอดเวลา ยิ่งเราเก็บมันไว้นานเท่าไหร่ ไฟนั้นก็ยิ่งทำลายความสงบภายในตัวเราเองมากขึ้น แต่สิ่งหนึ่งที่สามารถดับไฟแห่งความโกรธได้อย่างแท้จริง ก็คือการระลึกถึงความตาย ว่าในที่สุดแล้วไม่มีใครสามารถอยู่ในโลกนี้ได้ตลอดไป ไม่ว่าเราจะโกรธแค้นเพียงใด หรือเก็บความไม่พอใจมานานเพียงใด สุดท้ายทุกสิ่งทุกอย่างก็ต้องดับสลายลงไปพร้อมกับความตายของเราและผู้อื่น เมื่อเราคิดถึงความตาย เราจะเห็นความจริงว่า ความโกรธที่เรายึดถืออยู่นั้นช่างไร้ค่า ไม่มีประโยชน์อะไรเลย สิ่งที่เรากำลังโกรธอยู่ อาจดูใหญ่โตในวันนี้ แต่เมื่อวันสุดท้ายมาถึง มันกลับเป็นเรื่องเล็กน้อยเหลือเกิน ความตายจึงเป็นครูผู้ยิ่งใหญ่ที่มาสอนให้เรารู้จักปล่อยวาง สอนให้เราเข้าใจว่าการเก็บโกรธไว้ไม่ได้ทำให้ชีวิตดีขึ้น แต่กลับทำให้ชีวิตสั้นลง และหนักอึ้งด้วยภาระแห่งอารมณ์ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องฟังธรรมะ FTM เสียงแห่งธรรมคือใจที่สงบค่ะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันในหัวข้อที่ลึกซึ้งและมีพลังมาก คือ ความตายสอนให้เราลดความโกรธ ความโกรธเป็นกิเลสที่เกิดขึ้นกับทุกคน ไม่มีใครในโลกนี้ที่ไม่เคยโกรธ แต่สิ่งสำคัญคือเราจะรับมือกับความโกรธอย่างไร บางครั้งความโกรธทำให้เราพูดสิ่งที่ไม่ควรพูด ทำในสิ่งที่ไม่ควรทำ และสร้างบาดแผลลึกลงไปในหัวใจของคนที่เรารัก ความโกรธจึงเป็นเหมือนยาพิษที่เราดื่มเองทุกครั้งที่เรายึดมันไว้ แต่ถ้าเราหันมามองความจริงของชีวิต นั่นคือความตาย เราจะเริ่มเห็นว่าทุกความขัดแย้ง ทุกความโกรธ ล้วนแต่ชั่วคราว ไม่มีอะไรคงอยู่ตลอดไป คนที่เราโกรธเขาวันนี้ วันหนึ่งเขาก็ต้องตายไป และเราก็ต้องตายไปเช่นกัน แล้วการเก็บความโกรธเอาไว้จะมีประโยชน์อะไร ถ้าเราโกรธใครสักคน แล้ววันหนึ่งเขาตายจากไป เราจะยังมีโอกาสได้พูดคุย ปรับความเข้าใจ หรือให้อภัยเขาอีกไหม ความจริงก็คือไม่มีโอกาสอีกแล้ว ความตายตัดทุกความสัมพันธ์ลงในพริบตา สิ่งที่เหลืออยู่ก็เพียงความเสียใจ และความทุกข์ใจของเราเองที่เก็บความโกรธนั้นไว้ ดังนั้น หากเราใช้ความตายมาเป็นกระจกสะท้อนให้เราเห็นความจริงของชีวิต เราจะเริ่มเรียนรู้ว่า ความโกรธนั้นไม่ใช่สิ่งที่ควรค่าแก่การเก็บรักษาเลย มันไม่ต่างอะไรกับการถือถ่านไฟร้อนๆไว้ในมือ ยิ่งถือไว้นานก็ยิ่งเจ็บปวด แต่ถ้าเราปล่อยมันลงตั้งแต่แรก เราก็จะพ้นทุกข์ทันที พระพุทธเจ้าตรัสสอนให้เราระลึกถึงความตายอยู่เสมอ เพราะการระลึกถึงความตายทำให้เรามีสติ เห็นความไม่แน่นอนของชีวิต และช่วยให้เราลดละความโกรธได้ การพิจารณาความตายไม่ได้ทำให้เราหดหู่ แต่กลับทำให้เราเข้าใจคุณค่าของชีวิต เข้าใจว่าทุกลมหายใจเป็นสิ่งที่มีค่า และไม่ควรเสียไปกับการหมกมุ่นอยู่กับความโกรธ ลองคิดดูสิคะ ถ้าวันนี้เป็นวันสุดท้ายของชีวิตคุณ คุณยังอยากใช้เวลาที่เหลืออยู่ไปกับการโกรธใครบางคนอยู่หรือเปล่า คุณอยากให้ชั่วโมงสุดท้ายของชีวิตเต็มไปด้วยความเกลียดชัง หรือเต็มไปด้วยความสงบ เย็นใจ และการให้อภัย คำตอบนั้นชัดเจนอยู่แล้วใช่ไหมคะ ว่าไม่มีใครอยากตายไปพร้อมกับความโกรธ ในความเป็นจริง ความโกรธไม่ได้ทำร้ายใครนอกจากตัวเราเอง เวลาที่เราโกรธ ร่างกายเราก็เปลี่ยนไป หัวใจเต้นแรง ความดันสูงขึ้น ความเครียดสะสม ทำให้สุขภาพเสื่อมถอยลงไปเรื่อยๆ และเมื่อความโกรธสะสมอยู่ในใจ ก็ทำให้จิตใจมืดมน มองโลกในแง่ร้าย ขาดความสุขที่แท้จริง เมื่อเรามองผ่านมุมมองของความตาย เราจะเห็นว่าความโกรธเป็นสิ่งสิ้นเปลืองเหลือเกิน สิ้นเปลืองเวลา สิ้นเปลืองพลังงาน และสิ้นเปลืองโอกาสที่จะใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ทุกลมหายใจที่เสียไปกับการโกรธ ก็คือการเสียโอกาสที่จะได้ใช้ชีวิตอย่างสงบและเปี่ยมด้วยความรัก มีเรื่องเล่ามากมายในพระไตรปิฎกและเรื่องราวของครูบาอาจารย์ ที่สะท้อนให้เราเห็นว่า ความตายสามารถสอนให้เราลดความโกรธได้จริง ตัวอย่างเช่น มีคนสองคนทะเลาะกันด้วยเรื่องเล็กน้อย แต่ต่างฝ่ายต่างไม่ยอมปล่อยวาง จนวันหนึ่งคนหนึ่งเสียชีวิตไปโดยที่ยังไม่ได้ขอโทษหรือให้อภัยอีกฝ่าย ความเสียใจที่ตามมาก็กลายเป็นสิ่งที่ฝังลึกในใจของผู้ที่มีชีวิตอยู่ นี่คือสิ่งที่ความตายสอนเรา มันสอนเราว่าเวลาในชีวิตนี้สั้นนัก อย่าใช้มันไปกับความโกรธเลยค่ะ เพราะเมื่อถึงวาระสุดท้าย เราจะไม่มีใครอยากตายไปพร้อมกับใจที่หนักอึ้งด้วยโทสะ การระลึกถึงความตายยังทำให้เราเห็นคุณค่าของการให้อภัย การให้อภัยไม่ใช่แค่การปล่อยให้คนอื่นพ้นผิด แต่การปลดปล่อยตัวเราเองจากความทุกข์ การให้อภัยคือการวางภาระหนักที่เราหอบไว้บนบ่า แล้วเดินต่อไปด้วยใจที่เบาสบาย และเมื่อเรารู้ว่าวันหนึ่งทุกคนต้องตาย เราจะเข้าใจว่าไม่มีใครควรค่าแก่การเก็บโกรธ เพราะสุดท้ายแล้วทุกชีวิตก็ต้องดับสูญไปตามธรรมชาติ ลองฝึกระลึกถึงความตายวันละเล็กน้อย ลองถามตัวเองว่า ถ้าวันนี้เป็นวันสุดท้าย ฉันยังอยากโกรธอยู่ไหม คำถามนี้จะช่วยเตือนสติเราได้อย่างดี และค่อยๆสอนให้ใจของเราวางความโกรธลงได้ง่ายขึ้น ความตายจึงไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัว หากแต่เป็นครูผู้ยิ่งใหญ่ที่สอนเราให้ใช้ชีวิตอย่างมีสติ มีความรักและมีเมตตา ความตายเตือนให้เรารู้ว่าทุกชีวิตมีค่า และทุกความสัมพันธ์มีความหมาย อย่าปล่อยให้ความโกรธมาทำลายโอกาสที่จะรักและให้อภัยกัน ทุกครั้งที่คุณรู้สึกโกรธ ลองนึกถึงภาพงานศพสักงาน ลองนึกถึงโลงศพที่ปิดสนิท ลองถามตัวเองว่า เมื่อเขาหรือฉันอยู่ในโลงนั้น ความโกรธนี้จะยังมีค่าอะไรอีกหรือ เพียงเท่านี้ความโกรธที่เหมือนภูเขาใหญ่ก็จะเล็กลงทันที และอาจหายไปได้เลย เพราะฉะนั้นการพิจารณาความตายไม่ใช่เรื่องของความสิ้นหวัง แต่เป็นเรื่องของการเรียนรู้ที่จะอยู่กับชีวิตอย่างรู้คุณค่า รู้จักปล่อยวาง และใช้เวลาที่มีอยู่เพื่อสร้างความสุข ความสงบ และความรัก แทนที่จะใช้ไปกับความโกรธ เมื่อเราได้พิจารณาความจริงแห่งความตายต่อเนื่อง เราจะเห็นว่าแท้จริงแล้ว ความโกรธที่เราเก็บสะสมอยู่นั้น เป็นเพียงเงาที่ปกคลุมใจชั่วคราว หากเรายอมเปิดใจรับแสงแห่งสติและปัญญาเข้าไป เงาแห่งความโกรธนั้นก็จะค่อยๆจางหายไป เหลือเพียงความเบาสบายและความสงบเย็นที่แท้จริง หลายครั้งที่เราปล่อยให้ความโกรธเป็นนายของชีวิต เหมือนเราเป็นเชลยของไฟที่ร้อนแรง ทุกครั้งที่มีเหตุการณ์ไม่ถูกใจเพียงเล็กน้อย ใจของเราก็ลุกโชนขึ้นด้วยเพลิงโทสะ เราอาจจะพูดคำร้ายๆออกไปโดยไม่ทันคิด อาจจะทำร้ายคนที่รักโดยไม่ตั้งใจ และสิ่งเหล่านั้นก็กลายเป็นบาดแผลที่ฝังลึกในใจทั้งของเราและของคนรอบข้าง แต่หากเรารู้จักนำความตายมาพิจารณาเป็นอุบายเตือนใจ เราจะเริ่มเห็นว่าทุกเหตุการณ์ที่ก่อให้เกิดความโกรธนั้นล้วนแล้วแต่เป็นเพียงเรื่องเล็กน้อยที่ไม่ควรเก็บไว้เป็นบาดแผลใหญ่ในชีวิตเลย ลองนึกภาพคนที่เราโกรธที่สุดในวันนี้ หากพรุ่งนี้เขาไม่มีชีวิตอยู่แล้ว เราจะยังยึดมั่นถือมั่นในความโกรธอยู่อีกหรือไม่ เราอาจกลับกลายเป็นผู้ที่ร้องไห้เสียใจ ที่ไม่เคยได้มีโอกาสให้อภัย ไม่เคยได้พูดคำดีๆ หรือแสดงความรักออกไปเลย ความตายจึงเป็นเสมือนกระจกที่สะท้อนให้เราเห็นว่า ทุกชีวิตเปราะบางและไม่แน่นอน ทุกการพบเจอคือโอกาสสุดท้ายที่จะได้รักและให้อภัย พระพุทธเจ้าสอนให้เรามีสติระลึกถึงมรณานุสติ คือการระลึกถึงความตายอยู่เสมอ การทำเช่นนี้ไม่ใช่เพื่อให้เราหดหู่ใจ แต่เพื่อให้เราเกิดความไม่ประมาท เห็นคุณค่าของชีวิต และเลิกมัวเมาอยู่กับความโกรธ ความเกลียดหรือความแค้น เมื่อเรารู้ว่าชีวิตสั้นนัก เราจะใช้เวลาที่เหลืออยู่ไปกับการโกรธชัง หรือใช้ไปกับการสร้างความสงบและความสุขให้แก่ตัวเองและผู้อื่น คำตอบนั้นก็ชัดเจน ในพระสูตรหนึ่ง พระพุทธเจ้าตรัสว่า แม้จะถูกโจรชั่วหยาบช้าทำร้ายด้วยเลื่อยตัดแขนตัดขา หากผู้ใดโกรธผู้นั้นก็ยังชื่อว่ายังไม่ปฏิบัติตามคำสอนของพระองค์ ความหมายลึกซึ้งคือ พระพุทธเจ้าทรงชี้ให้เราเห็นว่า ความโกรธนั้นไม่เคยมีประโยชน์เลยแม้แต่น้อย ไม่ว่าเหตุการณ์นั้นจะเลวร้ายเพียงใด การเก็บความโกรธไว้ก็มีแต่จะทำให้ใจของเราเองเป็นทุกข์และมืดมน และเมื่อเราพิจารณาด้วยมุมมองแห่งความตาย ความโกรธก็จะยิ่งหมดความหมายไปอีก ลองคิดดูสิคะ ไม่ว่าความแค้นหรือความโกรธจะหนักหนาเพียงใด แต่พอคนตายไป เรื่องราวทั้งหมดก็จบลงทันที จะตามไปโกรธกันต่ออีกไม่ได้เลย นั่นจึงแสดงให้เห็นว่าการโกรธกันนั้นไร้สาระในระยะยาว เพราะสุดท้ายก็ไม่มีใครสามารถพกพาความโกรธข้ามความตายไปได้ ชีวิตนั้นสั้นจนเราไม่ควรเสียเวลาไปกับการแบกความโกรธ เพราะทุกขณะที่ผ่านไปคือการเดินทางเข้าใกล้ความตายทีละก้าว หากเรามัวแต่โกรธ เราก็เท่ากับเสียเวลาอันมีค่าไปโดยเปล่าประโยชน์ เวลาแห่งชีวิตควรถูกใช้เพื่อสร้างบุญกุศล เพื่อเมตตา และเพื่อให้อภัย มากกว่าการเผาผลาญมันไปกับความโกรธที่ไม่มีวันสิ้นสุด ความโกรธยังทำให้เรามองไม่เห็นความจริงของคนอื่น เรามักจะติดอยู่กับข้อผิดพลาดเล็กๆน้อยๆที่เขาทำกับเรา และขยายมันจนใหญ่โตเกินจริง แต่ถ้าเรามองผ่านมุมมองของความตาย เราจะเห็นว่าแท้จริงแล้ว เขาก็เป็นเพียงมนุษย์คนหนึ่งที่ต้องตายเหมือนกัน มีทั้งข้อดีและข้อบกพร่องปะปนกันไป ไม่มีใครสมบูรณ์แบบ เมื่อเราระลึกถึงความจริงนี้ ใจเราจะอ่อนโยนลง จะให้อภัยง่ายขึ้น และโกรธยากขึ้น การลดความโกรธไม่ได้หมายความว่าเราต้องปล่อยให้ใครทำร้ายเราโดยไม่ปกป้องตัวเอง แต่หมายถึงการไม่เก็บโกรธไว้ในใจนานจนทำร้ายตัวเองต่างหาก เพราะความโกรธเปรียบเหมือนบ่วงที่ผูกมัดจิตวิญญาณเราไว้กับความทุกข์ เมื่อเราตัดบ่วงนี้ได้ด้วยการระลึกถึงความตาย ใจเราก็จะเป็นอิสระ อีกสิ่งหนึ่งที่ความตายสอนเราได้ก็คือ ทุกความสัมพันธ์มีเวลาจำกัด ไม่มีใครรู้ว่าพรุ่งนี้เราจะยังมีโอกาสได้พูดคุยกับคนที่เรารักอีกหรือไม่ ถ้าเรายังมัวแต่เก็บความโกรธ เราก็อาจพลาดโอกาสที่จะบอกรัก หรือทำสิ่งดีๆให้กับเขา ความตายเตือนให้เราใช้เวลาในปัจจุบันอย่างดีที่สุด ด้วยการสร้างความรักและความเข้าใจ แทนที่จะใช้ไปกับการสร้างบาดแผลและความเจ็บปวด เคยมีเรื่องเล่าของครอบครัวหนึ่งที่พี่น้องทะเลาะกันอย่างรุนแรง จนไม่ยอมพูดจากันเลยนานนับปี ต่างฝ่ายต่างเก็บความโกรธเอาไว้ในใจ แต่แล้ววันหนึ่ง น้องชายคนหนึ่งประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตกระทันหัน พี่ชายที่เหลืออยู่ถึงกับเสียใจอย่างหนัก ร้องไห้ทุกวัน เพราะไม่ได้มีโอกาสปรับความเข้าใจหรือขอโทษก่อนที่น้องชายจะจากไป ความเจ็บปวดนั้นกลายเป็นบทเรียนราคาแพง ที่เตือนว่าอย่าปล่อยให้ความโกรธทำลายสายใยความรักในครอบครัว นี่คือสิ่งที่ความตายย้ำเตือนเราอยู่เสมอ ว่าความโกรธไม่คุ้มค่าเลยกับเวลาที่เหลืออยู่บนโลกใบนี้ ถ้าเรายอมวางความโกรธตั้งแต่วันนี้ เราก็จะมีชีวิตที่เบาสบายขึ้น สุขภาพกายและใจดีขึ้น และความสัมพันธ์กับคนรอบข้างก็จะดีขึ้นด้วย การระลึกถึงความตายไม่เพียงช่วยให้เราลดความโกรธ แต่ยังทำให้เรามีเมตตาเพิ่มขึ้นด้วย เพราะเมื่อรู้ว่าทุกคนต้องตายเหมือนกัน เราก็จะเห็นใจซึ่งกันและกันมากขึ้น เราจะเข้าใจว่าทุกคนต่างก็มีทุกข์ของตัวเอง และเมื่อเห็นเช่นนี้ เราก็จะโกรธเขายากขึ้น และพร้อมที่จะให้อภัยได้ง่ายขึ้น เพราะฉะนั้นหากเราฝึกจิตใจด้วยการพิจารณาความตายบ่อยๆ ใจเราก็จะอ่อนโยนขึ้น โกรธยากขึ้น ให้อภัยง่ายขึ้น และมีเมตตาเพิ่มขึ้น นี่คือประโยชน์อันยิ่งใหญ่ที่ความตายมอบให้กับเราในฐานะครูที่สอนโดยไม่ใช้ถ้อยคำ แต่สอนด้วยความจริงแท้ของชีวิต ในแต่ละวันลองตั้งสติสักนิดว่า วันนี้อาจเป็นวันสุดท้าย แล้วถามตัวเองว่า ถ้านี่คือวันสุดท้ายจริงๆ ฉันยังอยากโกรธอยู่อีกไหม คำถามนี้จะค่อยๆสลายความโกรธในใจ และแทนที่ด้วยความสงบ เมตตา และการให้อภัย
บางครั้งเรามองไม่เห็นคุณค่าของเวลา จนกระทั่งเราเผชิญหน้ากับความตายของใครสักคน เมื่อคนที่เราเคยโกรธ เคยทะเลาะ หรือแม้กระทั่งเคยเกลียด ได้จากไปอย่างไม่มีวันกลับ เราจะเริ่มตระหนักว่า ความโกรธที่เราเคยหวงแหนนั้น ช่างไร้สาระเหลือเกิน ไม่มีสิ่งใดจะสามารถย้อนเวลากลับมาแก้ไขได้อีกแล้ว สิ่งที่เหลืออยู่คือความเสียใจที่สายเกินไป ความตายจึงทำหน้าที่เป็นครูผู้เข้มงวด ที่คอยเตือนเราให้รู้จักปล่อยวางความโกรธเสียตั้งแต่วันนี้ ก่อนที่วันพรุ่งนี้จะมาถึงช้าเกินไป ความโกรธนั้นมีพลังทำลายสูงมาก มันไม่เพียงแต่ทำลายความสัมพันธ์ระหว่างคนต่อคน แต่ยังทำร้ายตัวเราเองด้วย ทุกครั้งที่เราโกรธ ร่างกายของเราก็ตอบสนองเหมือนกำลังถูกโจมตี หัวใจเต้นแรง เลือดสูบฉีด ความดันสูงขึ้น กล้ามเนื้อเกร็ง และจิตใจก็เต็มไปด้วยความกระวนกระวาย พลังงานชีวิตที่ควรถูกใช้ไปกับการสร้างสรรค์สิ่งดีๆ กลับถูกใช้ไปกับการรักษาไฟแห่งความโกรธให้ลุกไหม้ต่อไป และเมื่อเราหันมามองด้วยสายตาแห่งความตาย เราจะเห็นว่าการใช้ชีวิตเช่นนั้นเป็นการสิ้นเปลืองอย่างยิ่ง
พระพุทธเจ้าทรงชี้ให้เห็นว่า ความโกรธเปรียบเหมือนการถือถ่านไฟร้อนๆ เพื่อจะปาใส่คนอื่น แต่ตอนที่เราจะทำร้ายคนอื่น ความร้อนนั้นก็แผดเผาเราเองเสียก่อน และเมื่อเรานำความตายเข้ามาเป็นสิ่งเตือนใจ เราจะยิ่งเห็นชัดว่า ความโกรธนั้นไม่คุ้มเลยที่จะเก็บไว้ เพราะไม่มีใครสามารถพกพาความโกรธข้ามความตายไปได้ เมื่อความตายมาถึง ทุกความโกรธก็สลายหายไปในพริบตา ลองนึกถึงงานศพสักงาน ทุกครั้งที่เราไป เรามักจะเห็นคนที่เคยมีเรื่องบาดหมางกัน กลับมายืนอยู่ข้างกัน ร้องไห้ร่วมกัน กอดกัน และให้อภัยกันต่อหน้าร่างไร้วิญญาณของผู้ที่จากไป เพราะความตายทำให้ทุกคนตระหนักว่า ความโกรธนั้นไม่สำคัญเลย สิ่งที่สำคัญกว่าคือความรัก ความห่วงใย และความเข้าใจที่เราได้แบ่งปันกันขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ การลดความโกรธด้วยการระลึกถึงความตาย ยังทำให้เรามองเห็นความงดงามของชีวิตในมุมใหม่ๆ เราจะเห็นว่าทุกลมหายใจเป็นของขวัญ ทุกความสัมพันธ์คือโอกาส และทุกวันคือสิ่งมีค่าที่ไม่ควรใช้ไปกับแบกความโกรธ คนที่เราโกรธเขาในวันนี้ วันหนึ่งก็จะกลายเป็นเพียงชื่อหนึ่งบนป้ายศพ หรือเพียงรูปถ่ายที่ตั้งอยู่หน้าหีบศพ แล้วเรายังจะเก็บโกรธเขาอยู่อีกหรือ ความตายยังสอนให้เราเห็นคุณค่าของการให้อภัย การให้อภัยไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะมันต้องอาศัยความกล้าหาญมากกว่าการโกรธ แต่หากเราคิดถึงความตาย เราจะพบว่าไม่มีสิ่งใดที่ยิ่งใหญ่ไปกว่าการปล่อยวาง เพราะเมื่อเราปล่อยวาง เราจะได้คืนความสงบและความสุขกลับมาให้หัวใจของเราเอง การให้อภัยจึงไม่ใช่ของขวัญที่เรามอบให้กับผู้อื่นเท่านั้น แต่คือของขวัญที่เรามอบให้กับตัวเราเองด้วย ในโลกนี้ไม่มีใครสมบูรณ์แบบ ทุกคนต่างเคยทำผิดพลาด เคยพูดสิ่งที่ไม่ควรพูด เคยทำสิ่งที่ไม่ควรทำ และความผิดพลาดเหล่านั้น บางครั้งก็ทำให้เราโกรธ แต่หากเราพิจารณาความตาย เราจะเข้าใจว่าทุกความผิดพลาดนั้นไม่ควรค่าแก่การแบกโกรธไว้ตลอดชีวิต เพราะสุดท้ายแล้วเมื่อความตายมาถึง ความผิดพลาดเหล่านั้นก็จาง
เพราะเมื่อความตายมาเยือน ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเคยยึดมั่นถือมั่นว่าสำคัญ ก็จะสลายไปหมด ความโกรธที่เราเคยเก็บไว้มานาน ความเกลียดที่ฝังแน่นอยู่ในใจ หรือแม้แต่ความแค้นที่เราคิดว่าจะไม่มีวันให้อภัย ออลสิ่งเหล่านี้จะไม่มีความหมายใด ๆ เลย เมื่อชีวิตสิ้นสุดลง ความตายทำหน้าที่เสมือนผู้พิพากษาที่ตัดสินอย่างยุติธรรมที่สุด ว่าความโกรธไม่เคยมีคุณค่าแม้แต่น้อย เมื่อเราตระหนักในความจริงข้อนี้ เราจะเริ่มหันกลับมามองชีวิตอย่างอ่อนโยนขึ้น เราจะถามตัวเองว่า ถ้าวันนี้คือวันสุดท้ายของฉัน ฉันยังอยากโกรธใครอยู่หรือไม่
คำถามเรียบง่ายนี้เองที่จะช่วยละลายไฟแห่งความโกรธในใจลงได้อย่างนุ่มนวล เพราะคำตอบส่วนใหญ่ก็คือไม่ เราไม่อยากเสียลมหายใจสุดท้ายไปกับความโกรธ เราอยากเสียลมหายใจสุดท้ายไปกับความสงบ ความรัก และการให้อภัยต่างหาก มีคำกล่าวในพระธรรมที่ว่า ชีวิตนี้สั้นนัก การระลึกเช่นนี้จึงทำให้เราไม่ประมาท หากเราปล่อยให้ใจตกอยู่ใต้อำนาจของโทสะ เราก็จะเสียเวลาที่มีค่าไปอย่างไร้ประโยชน์ แต่ถ้าเรารู้จักใช้เวลาเพื่อสร้างความเข้าใจ ความเมตตา และการให้อภัย เราจะจากโลกนี้ด้วยหัวใจที่สงบเย็น การลดความโกรธไม่ใช่แค่การสร้างความสุขให้กับตนเองเท่านั้น แต่ยังเป็นการสร้างบุญกุศลให้กับชีวิตด้วย เพราะทุกครั้งที่เราเลือกให้อภัย แทนที่จะโกรธ เรากำลังปลูกเมล็ดพันธุ์แห่งเมตตาและกรุณาไว้ในใจ เมล็ดพันธุ์นี้จะเติบโตเป็นร่มเงาแห่งความสงบที่ปกป้องเราจากไฟแห่งโทสะในอนาคต ความตายยังสอนให้เราเห็นว่าทุกชีวิตล้วนเปราะบาง เราทุกคนต่างเป็นเพียงผู้โดยสารชั่วคราวในรถไฟแห่งชีวิต ที่วันหนึ่งต้องลงจากขบวนอย่างไม่มีทางหลีกเลี่ยง หากเรารู้ว่าเพื่อนร่วมทางของเราจะต้องลงจากรถไฟไปในวันใดวันหนึ่ง เราจะยังโกรธเขาอยู่หรือ หรือเราจะใช้เวลาที่เหลืออยู่นั้น มองหน้าเขาด้วยความเข้าใจและให้อภัย ในครอบครัวก็เช่นกัน ความโกรธคือสิ่งที่บ่อนทำลายสายใยแห่งความรักอย่างเงียบๆ แต่ความตายสอนให้เรารู้ว่า ครอบครัวคือของขวัญที่เรามีในชีวิตนี้ เราไม่ควรใช้เวลาที่มีค่ากับโกรธพ่อแม่ พี่น้องหรือคนที่รัก เพราะเมื่อวันหนึ่งเขาหรือเราไม่อยู่ ความโกรธนั้นจะกลายเป็นบาดแผลที่ไม่มีวันรักษาได้อีกต่อไป พระอาจารย์หลายท่านมักเล่าว่า เมื่อไปเยี่ยมคนใกล้ตาย สิ่งที่พวกเขาพูดถึงไม่ใช่ความโกรธหรือความแค้นที่เคยมี แต่คือความรักที่อยากจะบอก ความห่วงใยที่อยากจะทำ และความเสียดายที่ไม่ได้ให้อภัยเร็วกว่านี้ สิ่งเหล่านี้ทำให้เราเข้าใจว่า แท้จริงแล้ว ในวาระสุดท้ายของชีวิต ไม่มีใครอยากจบด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยโกรธ ทุกคนอยากจบด้วยหัวใจที่สงบและเป็นอิสระ ดังนั้น การฝึกปล่อยวางความโกรธตั้งแต่วันนี้ ก็คือการเตรียมใจให้พร้อมรับความตายในอนาคต การให้อภัยไม่ใช่การยอมแพ้ แต่คือการชนะใจตนเอง การลดความโกรธไม่ใช่การเสียศักดิ์ศรี แต่คือการยกระดับจิตวิญญาณให้สูงขึ้น อีกหนึ่งสิ่งที่ความตายสอนเราคือ ชีวิตไม่แน่นอน คนที่เราโกรธในวันนี้อาจจะกลายเป็นผู้ที่ยื่นมือมาช่วยเราในยามยากวันพรุ่งนี้ก็ได้ หรือคนที่เราไม่อยากให้อภัย อาจจะจากไปโดยที่เราไม่ได้มีโอกาสคืนดีกับเขาอีกเลย ความไม่แน่นอนนี้คือสิ่งที่ควรเตือนใจเราเสมอ ว่าอย่าใช้เวลาชีวิตไปกับการแบกโกรธ เพราะเราไม่รู้เลยว่า พรุ่งนี้จะยังมีโอกาสได้พูดคำว่า ขอโทษ หรือให้อภัยอีกหรือไม่ การพิจารณาความตายยังทำให้เรามองเห็นว่า ความโกรธเป็นเพียงอารมณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นแล้วดับไป มันไม่จีรัง ไม่ยั่งยืน เหมือนกับชีวิตของเรานั่นเอง ถ้าเราปล่อยให้ความโกรธครอบงำ เราก็จะเป็นทาสของสิ่งที่ไม่จีรังนั้น แต่ถ้าเรารู้จักเห็นมันตามความเป็นจริง เราก็จะไม่ตกเป็นทาสของมันอีกต่อไป เมื่อเราลดความโกรธได้ ใจเราก็จะเบาสบาย เหมือนคนที่วางสัมภาระหนักลงเสียที เราจะเดินไปบนเส้นทางชีวิตอย่างมีอิสระ มีความสุข และพร้อมเผชิญกับความตายด้วยใจที่สงบ ไม่หวาดกลัว ไม่เสียดาย เพราะเราได้ใช้ชีวิตอย่างรู้คุณค่าแล้ว และนี่ล่ะค่ะ คือสิ่งที่ความตายมอบให้เรา มันไม่ได้เอาเพียงชีวิตเราไป แต่มันยังมอบบทเรียนล้ำค่ากลับมาให้เราเสมอ บทเรียนที่ว่า อย่าเก็บโกรธไว้นาน อย่าให้ความเกลียดชังมาทำลายเวลาแห่งชีวิตที่สั้นอยู่แล้ว
เมื่อเรามองลึกลงไปในความจริงแห่งชีวิต เราจะเห็นว่าทุกความโกรธนั้นล้วนชั่วคราว เหมือนพายุที่พัดผ่านเข้ามาแล้วก็ผ่านไป แต่ถ้าเราเผลอใจเก็บพายุนั้นไว้ มันก็จะทำลายความสงบภายในอย่างต่อเนื่อง ความตายจึงเป็นเหมือนสัญญาณเตือนที่บอกเราว่า อย่าเสียเวลาไปกับโกรธเลย เพราะไม่มีใครรู้เลยว่าวันพรุ่งนี้จะมาถึงหรือไม่ หลายคนใช้ชีวิตทั้งชีวิตไปกับโกรธและเกลียด แต่เมื่อถึงวันที่ความตายใกล้เข้ามา พวกเขากลับร้องไห้เสียดายที่ไม่ได้ใช้เวลาเพื่อรักและให้อภัย ความโกรธจึงเป็นภาระหนักที่ทำให้คนใกล้ตายทุกข์ทรมานมากกว่าความตายเสียอีก หากเรายังมีเวลาในวันนี้ การเรียนรู้ที่จะลดความโกรธลง ก็คือการมอบอิสระให้กับใจของเราเอง การให้อภัยและการปล่อยวางคือหนทางที่ทำให้เราเบาสบาย ความตายสอนเราว่าความสัมพันธ์ที่แท้จริงมีค่ากว่าความโกรธเสมอ ไม่มีใครอยากถูกจดจำว่าเป็นคนที่จากไปพร้อมกับความเกลียด ทุกคนอยากถูกจดจำว่าเป็นผู้ที่มีความรัก มีเมตตา และให้อภัย แม้แต่คนที่เราโกรธที่สุด หากเรารู้ว่าเขาก็ต้องตายเหมือนเรา ใจเราจะอ่อนลง จะเห็นความเป็นมนุษย์ธรรมดาที่เปราะบาง และพร้อมที่จะให้อภัย ความตายจึงเป็นบทเรียนของการใช้ชีวิตให้คุ้มค่า เมื่อเรารู้ว่าวันหนึ่งเราต้องจากโลกนี้ไป เราจะหันมาเลือกสิ่งที่สำคัญจริง ๆ ในชีวิต ความรักแทนความเกลียด ความเมตตาแทนความโกรธ การให้อภัยแทนการแก้แค้น และความสงบแทนความวุ่นวาย ทุกครั้งที่เรารู้สึกโกรธ ลองหยุดแล้วถามตัวเองว่า ถ้าฉันตายในวันนี้ ฉันยังอยากโกรธอยู่ไหม คำถามนี้จะเป็นเหมือนกุญแจที่เปิดประตูสู่หัวใจที่อ่อนโยน และช่วยให้เราเห็นคุณค่าของชีวิตในมุมที่ต่างออกไป ความโกรธจะค่อยๆ จางหาย เหลือเพียงความเข้าใจว่าทุกชีวิตล้วนต้องเดินทางไปสู่จุดจบเดียวกัน
การที่เราลดความโกรธลงได้ ไม่เพียงทำให้เราอยู่กับผู้อื่นอย่างสงบสุข แต่ยังทำให้ใจเราเองพร้อมเผชิญกับความตายอย่างไม่หวาดกลัว เพราะใจที่ไม่มีโกรธ คือใจที่บริสุทธิ์ ใจที่มีเมตตา และใจที่เบาสบาย ใจเช่นนี้เองที่จะนำพาเราไปสู่ความสงบหลังความตาย เมื่อเรามีโอกาสอยู่ในโลกนี้ อย่าใช้เวลาไปกับโกรธเลยค่ะ จงใช้เวลาเพื่อสร้างความเข้าใจ เพื่อทำความดี และเพื่อให้อภัย เพราะสุดท้ายแล้วสิ่งที่จะติดตามเราไป ไม่ใช่ความโกรธ แต่คือบุญกุศล ความดีงาม และความรักที่เราสร้างขึ้น ดังนั้น หากมีใครทำให้คุณโกรธ ลองระลึกถึงความตายเถอะค่ะ ว่าวันหนึ่งเขาก็จะต้องตายเหมือนคุณ ความโกรธที่คุณมีต่อเขาไม่ใช่สิ่งที่จะติดไปได้ตลอดไป แต่เมตตาและการให้อภัยต่างหากที่จะทำให้คุณสงบเย็นทั้งในชีวิตนี้และชีวิตหน้า ความตายสอนเราทุกวัน เพียงแต่เราไม่ค่อยใส่ใจฟัง มันสอนว่าเวลามีค่ามากกว่าที่เราคิด มันสอนว่าความรักและการให้อภัยคือสิ่งที่สำคัญที่สุด และมันสอนว่าไม่มีใครสามารถหลีกหนีการดับสูญได้ เพราะฉะนั้นจงใช้เวลาที่มีอยู่อย่างรู้คุณค่า ใช้หัวใจที่อ่อนโยนเพื่อสร้างความสงบ และใช้ความตายเป็นครูเพื่อปล่อยวางความโกรธที่ไม่มีวันทำให้เราเป็นสุขได้ สุดท้ายนี้ หากเราสามารถเรียนรู้จากความตายได้จริง เราจะพบว่าชีวิตที่เหลืออยู่ ไม่ว่าจะสั้นหรือยาว ก็จะเต็มไปด้วยความสงบ ความเมตตา และความสุขที่แท้จริง ความโกรธจะค่อยๆหมดไปจากใจ เหลือเพียงความรักและการให้อภัยที่เรามอบให้กับโลกใบนี้ และเมื่อวันสุดท้ายมาถึง เราจะสามารถหลับตาจากไปอย่างสงบ ไม่ใช่ด้วยหัวใจที่หนักอึ้งด้วยโกรธ แต่ด้วยหัวใจที่เบาและสงบเย็น เต็มไปด้วยเมตตาและความเข้าใจ ช่องฟังธรรมะ FTM ขอขอบคุณทุกท่านที่รับฟังจนจบ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ความตายสอนเราทุกวัน เพียงแต่เราไม่ค่อยใส่ใจฟัง มันสอนว่าเวลามีค่ามากกว่าที่เราคิด มันสอนว่าความรักและการให้อภัยคือสิ่งที่สำคัญที่สุด และมันสอนว่าไม่มีใครสามารถหลีกหนีการดับสูญได้ เพราะฉะนั้นจงใช้เวลาที่มีอยู่อย่างรู้คุณค่า ใช้หัวใจที่อ่อนโยนเพื่อสร้างความสงบ และใช้ความตายเป็นครูเพื่อปล่อยวางความโกรธที่ไม่มีวันทำให้เราเป็นสุขได้ สุดท้ายนี้ หากเราสามารถเรียนรู้จากความตายได้จริง เราจะพบว่าชีวิตที่เหลืออยู่ ไม่ว่าจะสั้นหรือยาว ก็จะเต็มไปด้วยความสงบ ความเมตตา และความสุขที่แท้จริง ความโกรธจะค่อยๆหมดไปจากใจ เหลือเพียงความรักและการให้อภัยที่เรามอบให้กับโลกใบนี้ และเมื่อวันสุดท้ายมาถึง เราจะสามารถหลับตาจากไปอย่างสงบ ไม่ใช่ด้วยหัวใจที่หนักอึ้งด้วยโกรธ แต่ด้วยหัวใจที่เบาและสงบเย็น เต็มไปด้วยเมตตาและความเข้าใจ ช่องฟังธรรมะ FTM ขอขอบคุณทุกท่านที่รับฟังจนจบ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ